ควาบงไฟล่าไฟล่าเนาะมีองบางเ ยับลววันแจ้งยังอีกอกว่านี่มีเป็นวงังบัไฟเหมอนเหมือน,อน,นเนาะ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเปลี่ยนผนังห้องด้วยราคาเริ่มต้นที่หลักสิบนี่คือสภาพผนังบ้านท,ที่มีไอโอเคเอาลงมาก,ก่อนนะอย่าลงหางควางไฟอยู่แล้ <c oughs> นองบรรยากาศคดลายแห้งอะไรนะ รถ้มาหลดแหงแท้้องติดเชย้ออะไร่งถ้าดูคณะกรรมการจัต่างจำเวลาหน้า้อแกี่องามาไม่ทันูแเนี่ พ,หพอหมจังถ้าวส่งสัญญาณนี่าเกรรมการแล้วเด้อเนี่ยหุ้สีเนี่ยหสีกระึ้นสู้หางาจะได้ทำการแข่งขันเบอร์บางไพล้านไม่อ้เยเดี๋ยวหสีเนี่ยวหุ้สีเป็นบางที่สองบางไพที่อราอบขึ้นไปแล้วตจะตกใสวไม่ต้องหันแล้วไม่้องเนาะเอา hello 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 Anh hello Du Anh hello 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 คนลายแหง้งไม่เอาเลยบั้งที่สามต้าเอาคืนทางบั้งที่สามเป็นของยาคูพิมต้าของบั้งของยาคูพิมมาแล้วเราคืนเป็นบั้งที่าทสามบ่ใช่ต้าเดียด๋วยวนี้บรรดาพี่น้องญาติยอมญาติติโกโฮจิกาฝากดวทเพื่อเอาทัการแข่งขันซื้อได้เลยเว้ยววทั้งชุดกุดอ,อน เอาปังย่ายย่ายวะไอ้ฮ <c> ัลโหลเอาปัง <c> จังโอ้ย <c> คุณเด็กฮึฮโฮึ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 ยึฮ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 ้ฮึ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 อึยึฮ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 ้ฮึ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  วิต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 เิตวิตวมตวิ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 ติตวิตวตวิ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 ตว สามบ้านบานใหญ่ๆไม่ได้เลยน้องเอาบานนี้บ้านทวายนีบองไฟล่าแต่ว่าบังไฟแซนนี่ก็ใหญ่สมควรไม่ได้เลยโอเคโอเคโอเคบัานนี้เป็นบานวายเ้อะมันเป็นเขาหรอกอ่ะัลโหลบาะบังไฟบานนี้เราล่ะทังกรรมการดูตังไฟเราไม่ระสันเลยนะ่ รับพิโซวางปอดให้ทุกอย่างตายหลอนช่วยตื่นเอาตื่นเอาเฮ้ยอันนี้เป็นแบบซุ่นแกโอ้ยแล้อีกแล้วแตกอีกแล้วพี่น้องเอีกแล้วพี่น้องยแตกอีกแล้วดใช่ไหมโอเคโอเคทำไมเราแตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อันเป็นตะยนน่เนาะเดี๋ยวนี้พวก้าเขาใกล้เด้อบ้านม่วงไข่เมืองไข่ผู้ทองไม่เนา